ครับแนวคิด
ครับส่วนตัวผมผมก็ เติบโตมาในบ้านที่แบบ ครอบครัวคุยเรื่องการเมืองกัน ก็เลย มีทัศนคติแบบ เกี่ยวกับการเมือง ในทางทิศทางนี้เพราะว่าที่บ้านเนี่ยก็คือ จะมีหลายพรรคหลายฝ่ายค่อนข้างเยอะ แต่ว่า เขาจะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลความรู้แล้วเขา
อืม
ที่บ้านผมจะเป็นแบบชอบเอาชนะหน่อยๆก็คือใครมีข้อมูลอะไรเอามาแลกกันว่าข้อมูลใครน่าเชื่อถือกว่าอะไรประมาณนี้ฮะ
อืม
ผมก็เลยซึมซับพวกนี้มาเยอะหน่อย
อืม
ครับผมรู้สึกว่า
อืม
พอผมได้รู้จักหรือได้ศึกษาหรือ เกี่ยวโยงกับเรื่องพวกนี้ฮะผมก็เลยเห็นพวกที่กำลังเฮโรอยู่ปัจจุบันก็คือมันก็แค่กระแสอย่างหนึ่งเป็นเหมือน movement อีก movement หนึ่งที่เคยเกิดขึ้นนะฮะ
อืม
มันดูไม่เป็นไปตามความเป็นจริงที่เห็นเท่าไหร่ ครับ
แสดงว่าผลงานที่เราทำเนี่ยก็ไม่ใช่แค่เฉพาะจะส่งอาจารย์ให้เสร็จแค่นั้นอยากจะสะท้อนอะไรด้วยสังคมด้วย
ใช่ครับใช่ครับผม อยากจะสะท้อนเรื่องนี้มา นานแล้วครับเพราะว่า เพื่อนๆผมส่วนใหญ่ก็จะเฮโลไปกับเขาผมก็จะเป็นแกะดำสักหน่อย ฮะ
อืม
ก็เลยทำชิ้นนี้ออกมาแสดงทัศนคติหน่อยเพราะผมอยากให้เขาแบบ
อืม
มองแบบวิเคราะห์หน่อยว่าเฮ้ย มันไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเองคิดไม่ได้เป็นอย่างใน Facebook ไอ จี YouTube หรือ Instagram พวกนี้ฮะ
อืมอธิบายให้ฟังหน่อย
เออ ลักษณะของชิ้นนี้ก็ได้องค์ประกอบอย่างที่ว่าไปก็จากผลงานภาพพิมพ์ของโฮคุไซฮะก็จะเป็นการถ่ายเทฟอร์มใหญ่ และฟอร์มเล็กที่ขัดแย้งกันตามทิศทางนะฮะ
อืม
ตัว monster เนี่ยก็ได้ แรงบันดาลใจมาจากสามตัวตั้งตัวตีของพรรคการเมืองที่กำลังเป็นกระแสในทุกวันนี้ฮะในการเรียกร้อง ก็ ที่ออกมาจากฟอร์มใหญ่เนี่ยเป็นเหมือนกับว่าเป็นเหมือนกับคำพูดหรือคำปลุกปั่นของสื่อ
อืม
ก็คือเหมือนสื่อพวกนี้เนี่ยพยายามจะปลุกความเป็นสัตว์ประหลาดหรือปลุกความโกลาหลในตัวของวัยรุ่นออกมา เพื่อมาต่อต้านหรือเพื่อมาพยายามกำจัด ฟอร์มสามฟอร์มนี้ฮะก็เป็นสัญลักษณ์ของฝั่งกษัตริย์ประชาชนแล้วก็
อืม
วิถีชีวิตครับ
อืมตัวไหนพระมหากษัตริย์
อ่าสิงห์ครับ
สิงห์
ผมให้สิงห์เป็นตัวแทนของ กษัตริย์เพราะว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่สง่าและ ถ้าเราดูรามเกียรติ์อ่านรามเกียรติ์อะไรพวกนี้ฮะหรือโขนพระราชทานเราก็จะเห็นว่า
อืม
ตัวละครที่อยู่ในวรรณกษัตริย์เนี่ยเขาจะมีม้าเลื่อนและส่วนใหญ่ที่จะขับเคลื่อนก็คือตัวสิงห์ ฮะผมก็เลยดีไซน์สิงห์ออกมาในรูปแบบของตัวเอง
อืม ครับอันนี้นะครับคือ
อ่าส่วนของลิงนี่ใช่ไหมฮะ
ครับ
ลิงผมให้เป็นตัวแทนของประชาชนครับเพราะว่าในรามเกียรติ์น่ะอันนี้ความชอบนะฮะก็คือลิงจะเหมือน
อืม
เป็นกำลังหลัก
ครับ
ฮะในการสู้รบก็เหมือนกับว่าปัจจุบันน่ะก็มีแค่ประชาชนที่ยังศรัทธาเนี่ยแหละที่ยัง ต่อต้านหรือพยายาม ไม่ไปตามกระแส ทั่วไปฮะก็
อืม
มีสามหัวก็ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ฮะ
ครับ
อาวุธของหกมือแต่ละมือเนี่ยก็ดอกบัวกับพระธรรมจักรก็เป็นศาสนามือเปล่าก็แทนประชาชน และ ตรีและตรีสามง่ามเนี่ยก็คือตัวแทนของอาวุธกษัตริย์ที่เราจะเห็นได้ตามตราสัญลักษณ์ของกษัตริย์
อืม
ส่วนวิหก ก็วิหกส่วนใหญ่เนี่ย ที่เรารู้จักกันพญาวิหกก็จะมีพญาครุฑใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็คือพญาครุฑเนี่ยก็จะเป็นพวก เอ่อเกี่ยวกับเอกสารราชการที่แสดงถึง
อืม
กษัตริย์ แต่ว่าผมเอามาเกี่ยวเนื่องพญาวิหกตัวนี้เกี่ยวกับวิถีชีวิต เพราะว่านกนะฮะก็จะมีความเป็นวิถีชีวิตในรูปแบบของตัวเองก็คือนกจะมีแพทเทิร์นเดิมๆ เหมือนกันแต่ก็ยังงดงามอยู่เนี่ยฮะ
ครับ ก็คืออยากจะเตือนสติ
เตือนสติใช่ครับอยากจะเตือนสติให้แบบ
อืม
อย่าเพิ่งไปอ่านหรือไปดู Facebook อย่างเดียวศึกษาข้อมูลอย่างอื่นด้วย ดูความเป็นจริงด้วยไม่ใช่แค่ไปฟังหรือไปอ่านใน หน้าวอลแล้วก็เอามาพูดต่อๆแล้วก็แชร์กัน
อืม
มัน ไม่ work มันไม่ดีอะฮะเพราะว่า เหมือนเรา รู้ไม่จริงแต่ว่าเราอยากพูดทำนองนี้ฮะ
ครับ
ครับ
คือผ่านการตกผลึกทางความคิดพอสมควรแล้วเนาะเรื่องการเมือง
ครับ
ถึงแม้จะเรียนศิลปะแต่ก็สนใจการเมือง
ใช่ครับสนใจมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ
อืม
เพราะว่า ก็อย่างวิจัยก็ทำเรื่องการเมืองครับ
แล้วแล้วทำไมไม่เรียนการเมืองไปเลย อืม
<laughs> ก็ จริงๆผมไม่ได้จะไปแตะการเมืองเท่าไหร่ผมเป็นเด็กสายวิทย์นะสอบติดพวกวิศวะพวกแพทย์พวกหมอซะส่วนใหญ่แต่ว่า
อืม
ตกกระไดพลอยโจรมาเรียนศิลปะครับ
อ๋อคือการเมืองก็มาเรียนรู้ทีหลังก็ได้
ใช่มาเรียนรู้ทีหลังผมว่าสนุกดีครับสนุกกว่าพวกคณิตศาสตร์เยอะเลย เพราะว่าเราสามารถพูด
<laughs>
ด้วยภาษาของเรา ผ่านผลงานของเรา
อืม
มากกว่าไปพูดแบบยืนบนเวทีแล้วต้องพูดตามความเชื่อหรือคติที่คนส่วนใหญ่มองว่าเฮ้ยต้องพูดอย่างเงี้ยคือดีอ่า
อืม